สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่จุดตัดทางรถไฟวัดป้อมแก้ว ในเส้นทางรถไฟสายบ้านแหลมแม่กลองนะ ทางด้านหน้าของเราก็คือตลาดล่มหุบ และเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นสถานีรถไฟแม่กลอง ก็คิดว่าคงจะเป็นมุมที่พวกเราคุ้นเคยกันดีนะ ใครที่มาเที่ยวแม่กลองบ่อยๆสำหรับตอนนี้ผมก็มายืนรอถ่ายรถไฟวิ่งออกมาจากสถานีแม่กลอง อันนี้นะครับจุดตัดทางรถไฟวัดป้อมแก้ว ทางด้านซ้ายของเราเนี่ยก็จะเป็นวัดป้อมแก้ว แล้วก็โรงเรียนอนุบาลเมืองสมุทรสงคราม บริเวณด้านหน้าซุ้มวัดป้อมแก้วเนี่ยก็จะมีตารางรถไฟบอกด้วยสำหรับด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นบ้านแหลมแม่กลองก็ให้อ่านลงนะ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นแม่กลองไปบ้านแหลมให้อ่านขึ้น ตอนนี้บริเวณทางฝั่งตลาดร่มหุบเนี่ยก็เริ่มทำการหุบร่มหุบผ้าใบแล้วนะ เพราะว่ารถไฟเนี่ยใกล้จะมาละไม้กั้นดังแล้วนะตอนนี้หาทางด้านฝั่งนู้นลงก่อนตอนนี้ทางด้านฝั่งที่ผมยืนนะก็กำลังลงฝั่งมุ่งหน้าเข้าแม่กลองตามมาด้วยฝั่งนี้นะทางด้านซ้ายสังเกตได้ว่าบริเวณตลาดล่มหุบเนี่ยจะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ตอนนี้รถไฟนะครับก็ค่อยๆโผล่มาแล้วนะจากทางด้านโค้งฝั่งนู้นก็มีนักท่องเที่ยวนี่ยืนถ่ายรูปกันเป็นจำนวนมากเลย <laughs> แต่คงจะไม่เคยเห็นนะบรรยากาศรถไฟผ่านตลาดแบบนี้ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะที่ Amazing นะ Amazing Thailand <laughs> ค่อยๆมาแล้วนะ รู้สึกจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยทักทายกับพนักงานด้วย แต่ก็เป็นมิตรภาพที่ดีนะ เห็นแล้วก็รู้สึกน่าประทับใจมากๆ รถไฟค่อยๆมานะขบวนนี้ก็จะเป็นขบวน สี่สามแปดสี่ ต้นทางแม่กลองปลายทางบ้านแหลม นำขบวนด้วยรถดีเซลราง เอ็น เค เอฟ หนึ่งสองหนึ่งหก มีนักท่องเที่ยวโบกมือให้ด้วย <laughs> ขบวนรถนะเมื่อผ่านจุดตัดวัดป้อมแก้วไปก็จะผ่านจุดตัดทางรถไฟเทศบาลเมืองสมุทรสงครามทางด้านหน้า เนี่ยก็เป็นมุมโค้งที่สวยงามด้วยนะ อันนี้นะครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมรถไฟกันที่จุดตัดทางรถไฟวัดป้อมแก้ว ก่อนถึงตลาดล่มหุบ อันนี้นะครับซุ้มวัดป้อมแก้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ